สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่า มีสารอาหารตัวหนึ่งนะ ที่ร่างกายเราสร้างเองก็ได้ แต่ก็ยังต้องการจากอาหารอยู่ดี
ครับผม
แถมยังสำคัญมาก ๆ ตั้งแต่ระดับเซลล์เล็ก ๆ เลย ไปจนถึงการทำงานของอวัยวะใหญ่อย่างสมองแล้วก็หัวใจเราด้วย วันนี้ล่ะค่ะ เราจะมาเจาะลึกข้อมูลเกี่ยวกับสารตัวนี้ ที่เรียกว่าเลซิติน จากเอกสารบทความต่างๆ ที่เราได้รวบรวมมาดูกัน
ครับ
เราจะมาดูกันนะคะว่าไอ้เจ้าเลซิตินเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วหาได้จากที่ไหนบ้างตามธรรมชาติ แล้วข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันชี้ให้เห็นประโยชน์ที่น่าสนใจอะไรบ้าง โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับคอเลสเตอรอลสมองแล้วก็ตับ รวมถึงว่ามีข้อควรระวังหรือข้อควรพิจารณาอะไรในการบริโภคบ้างค่ะ
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาสกัดเอาข้อมูลสำคัญสำคัญกัน เพื่อให้เข้าใจบทบาทของเลซิตินต่อสุขภาพแบบชัดเจนแล้วก็รอบด้านที่สุดจากแหล่งข้อมูลที่มีเนี่ยแหละค่ะ
ได้เลยครับ
เริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ เลซิตินนี่คืออะไรกันแน่คะ จากข้อมูลที่ได้มาเนี่ย มันบอกว่าเป็นไขมันชนิดหนึ่ง แต่เป็นแบบพิเศษที่มีฟอสฟอรัสอยู่ด้วย
อ๋อครับ
ซึ่งทางวิทยาศาสตร์เขาเรียกว่าฟอสโฟลิปิด หรือถ้าเจาะจงไปอีกก็คือฟอสฟาติดิลโคลีนใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ คือจุดเด่นที่ทำให้มันพิเศษกว่าไขมันทั่วไปเลยนะ ก็คือคุณสมบัติที่มันละลายได้ทั้งในน้ำแล้วก็ในไขมัน
อ๋อค่ะ
ซึ่งคุณสมบัตินี้แหละครับ ที่ทำให้มันเหมาะมากๆ ที่จะเป็นโครงสร้างหลักของเยื่อหุ้มเซลล์เรา คือเปรียบเหมือนเป็นกำแพง เป็นประตูของเซลล์เลย ที่คอยควบคุมว่าสารอะไรจะเข้าจะออกทั่วร่างกายเราเลยครับ
โหสำคัญขนาดนั้นเลย
ใช่ครับ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในโครงสร้างของเลซิติน มันยังมีส่วนสำคัญที่เรียกว่าโคลีน ซึ่งร่างกายเราเอาไปใช้สร้างสารสื่อประสาทตัวหนึ่งชื่ออะเซทิลโคลีน ตัวนี้สำคัญมากกับการส่งสัญญาณในสมองระบบประสาทของเราครับ
ฟังดูแล้วเป็นส่วนประกอบพื้นฐานที่แบบว่าสำคัญมากๆจริง ๆ นะคะ แล้วทีนี้ร่างกายเราเนี่ยได้เลซิตินมาจากทางไหนได้บ้างคะ มีในอาหารทั่วไปที่เรากินกินกันอยู่ไหม
มี2แหล่งหลักๆ เลยครับ แหล่งแรกก็คือจากธรรมชาติที่เรากินเข้าไปนี่แหละครับ พบได้ทั้งในพืชแล้วก็สัตว์เลย ที่เด่นๆหน่อยมีเยอะๆ ก็เช่น ไข่แดง
ไข่แดงนี่เอง
ใช่ครับ ในข้อมูลบอกว่าไข่แดง 1 ฟองเนี่ยมีเลซิตินประมาณ 250 มิลลิกรัมเลยนะ
โหเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ แล้วก็มีในตับสมอง หัวใจ ถั่วเหลือง เมล็ดทานตะวัน ถั่วลิสง แล้วก็จมูกข้าวสาลีพวกนี้ครับ
อืม
ส่วนแหล่งที่ 2 คือร่างกายเราสร้างเองได้ครับ
อ้าวสร้างเองก็ได้เหรอคะ
ใช่ครับ อวัยวะหลักที่ทำหน้าที่นี้เลยก็คือตับ แต่ว่าการสร้างเลซิตินของตับเนี่ยมันก็ต้องการวัตถุดิบเหมือนกันนะครับ เช่น พวกกรดไขมันจำเป็นวิตามิน B หลาย ๆ ตัว ทีนี้ถ้าเราเกิดได้รับสารอาหารพวกนี้ไม่พอ หรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เช่น ความเครียดสะสม ความวิตกกังวล หรือว่าอายุที่มากขึ้น กระบวนการสร้างเลซิตินในร่างกายก็อาจจะ ประสิทธิภาพลดลงได้ทำให้ปริมาณที่สร้างได้เนี่ยอาจจะไม่พอกับที่ร่างกายต้องการจริง ๆ ก็เป็นไปได้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีทั้งจากกินเข้าไปแล้วก็ร่างกายสร้างเอง แต่การสร้างเองก็มีเงื่อนไขเหมือนกัน
ครับผม
ทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่าเลซิตินเป็นส่วนประกอบสำคัญของเซลล์ แล้วก็ได้มาจากไหนบ้าง คำถามสำคัญจากข้อมูลที่เราดูกันมาเลยก็คือ แล้วบทบาทในภาพรวมต่อสุขภาพล่ะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่คนสนใจกันมาก ๆ อย่างเรื่องหัวใจคอเลสเตอรอลเนี่ย ข้อมูลตรงนี้มันชี้ไปทางไหนบ้างคะ
ครับ เรื่องหัวใจกับคอเลสเตอรอลนี่ข้อมูลค่อนข้างจะเด่นชัดเลยนะครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่าเลซิตินมันทำงานคล้ายๆกับ ผู้จัดการไขมันในร่างกายเราเลย
ผู้จัดการไขมัน
ครับผม คือมันจัดการคอเลสเตอรอลได้หลายทางเลย ทางแรกนะ คือช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารที่เรากินเข้าไปในลำไส้เหมือนเป็นด่านแรกเลยครับ ที่ช่วยสกัดกั้นไขมันส่วนเกินเอาไว้
อ๋อ ค่ะ
อีกทางหนึ่งคือมันมีบทบาทสำคัญในการขนส่งคอเลสเตอรอลในกระแสเลือดของเรา โดยเฉพาะเลยนะ คือการช่วยสร้าง HDL หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าไขมันดีนั่นแหละครับ
อ๋อ ตัวไขมันดีนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งเจ้า HDL เนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนรถเก็บขยะนะครับ คอยเก็บคอเลสเตอรอลส่วนเกินจากหลอดเลือด จากส่วนต่างๆ กลับไปกำจัดที่ตับ นอกจากนี้เลซิตินยังช่วยให้ตับเอาคอเลสเตอรอลไปใช้สร้างน้ำดีได้ดีขึ้นด้วย กลไกทั้งหมดที่ว่ามานี้ มันก็ส่งผลให้ระดับคอเลสเตอรอลโดยรวมในเลือดเรามีแนวโน้มลดลง แล้วก็ลดความเสี่ยงที่ไขมันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดได้ครับ
โห เปรียบเทียบเป็นผู้จัดการไขมันกับรถเก็บขยะนี่เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ แสดงว่าผลลัพธ์ที่เราคาดหวังได้ก็คือสุขภาพหัวใจแล้วก็หลอดเลือดที่ดีขึ้นสิคะ
ถูกต้องเลยครับ เพราะว่าพอการจัดการคอเลสเตอรอลมันมีประสิทธิภาพดีขึ้นเนี่ย คราบไขมันหรือที่เราเรียกว่า plaque มันก็จะไปเกาะที่ผนังหลอดเลือดได้น้อยลง ความเสี่ยงของภาวะหลอดเลือดตีบตันที่เป็นสาเหตุหลักๆ ของโรคหัวใจ มันก็จะลดลงตามไปด้วยครับ มีงานวิจัยที่อ้างอิงในเอกสารนะครับ ชี้ว่าเลซิตินที่ได้จากถั่วเหลืองเนี่ยอาจจะช่วยให้การทำงานของระบบหัวใจและก็หลอดเลือดดีขึ้น โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยง
กลุ่มเสี่ยงนี่เช่นใครบ้างคะ
ก็เช่นผู้ที่มีปัญหาคอเลสเตอรอลสูงอยู่แล้ว หรือว่ามีความดันโลหิตสูงครับ
อืม
ส่วนปริมาณที่มักจะพูดถึงกันในงานวิจัยนะครับ เพื่อหวังผลด้านการควบคุมคอเลสเตอรอลเนี่ย ข้อมูลระบุช่วงประมาณ 500-2,000 มิลลิกรัมต่อวันครับ
ค่ะ
แล้วก็มีข้อมูลเสริมอีกนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องความดันโลหิตด้วยนะครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งเขาพบว่าการทานเลซิตินจากถั่วเหลืองขนาด 1,200 มิลลิกรัมต่อวัน นานประมาณ 2 เดือน อาจจะมีส่วนช่วยลดความดันโลหิตตัวล่าง หรือ DBP Diastolic blood pressure คือค่าความดันตอนที่หัวใจคลายตัวได้ด้วยครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าประโยชน์ต่อระบบหัวใจและหลอดเลือดเนี่ย ถือเป็นจุดแข็งสำคัญของเลซิตินเลยทีเดียว
น่าจะประมาณนั้นครับ
ทีนี้ขยับมาที่เรื่องสมองบ้างดีกว่าค่ะ ที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าเลซิตินมีโคลีนเป็นส่วนประกอบ แล้วมันส่งผลต่อสมองความจำของเรายังไงบ้างคะ
ใช่ครับ ตัวโคลีนจากเลซิตินนี่สำคัญมากเลย เพราะมันคือวัตถุดิบหลักในการสร้างสารสื่อประสาทที่ชื่ออะเซทิลโคลีน อย่างที่บอกไปตอนต้น ซึ่งสารตัวเนี้ยเปรียบเหมือนบุรุษไปรษณีย์ครับ คอยส่งข้อมูลระหว่างเซลล์ประสาท
อ๋อ ตัวส่งสาร
ครับ เกี่ยวข้องโดยตรงเลยกับกระบวนการเรียนรู้ ความจำ และก็สมาธิของเรา ดังนั้นการที่เรามีโคลีนเพียงพอเนี่ย ก็อาจจะช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองในด้านเหล่านี้ได้ มีการกล่าวถึงในข้อมูลเหมือนกันครับว่า อาจจะมีศักยภาพในการช่วยป้องกันภาวะความจำเสื่อม อย่างเช่นอัลไซเมอร์สได้ด้วย
จริงเหรอคะ ช่วยเรื่องอัลไซเมอร์ได้เลย
แต่ว่าตรงนี้ต้องขอย้ำตามข้อมูลที่เรามีเลยนะครับว่า ถึงแม้กลไกเรื่องโคลีนกับสารสื่อประสาทเนี่ยมันจะฟังดูมีเหตุมีผล เชื่อมโยงกันได้ แต่ผลการศึกษาจริง ๆ เรื่องการป้องกันอัลไซเมอร์ จากการบริโภคเลซิตินเนี่ยมันยังไม่เป็นที่สรุปนะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ คือยังมีงานวิจัยบางชิ้นที่เขายังไม่พบความแตกต่างที่ชัดเจน ดังนั้นประเด็นนี้ก็ยังต้องการการศึกษาเพิ่มเติมที่มันน่าเชื่อถือมากๆ มายืนยันอีกที ซึ่งก็เป็นเรื่องปกติในทางวิทยาศาสตร์นะครับ ที่เราต้องรอหลักฐานที่มันหนักแน่นพอก่อน ถึงจะสรุปผลได้ชัดเจน
เข้าใจแล้วค่ะ คือมีกลไกที่มันเชื่อมโยงกันได้แหละ แต่ว่าผลลัพธ์ปลายทางเรื่องการป้องกันโรคนี่ ยังต้องรอการยืนยันที่ชัดเจนกว่านี้
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องตับล่ะคะ เห็นว่ามีข้อมูลเชื่อมโยงกับภาวะไขมันพอกตับด้วย อันนี้เป็นยังไงคะ
ครับ สารสำคัญในเลซิตินตัวเดิมเลยคือฟอสฟาติดิลโคลีนนี่แหละครับ มีข้อมูลจากงานวิจัยเบื้องต้นบางชิ้นนะครับ ที่เขาชี้ว่าอาจจะมีส่วนช่วยลดแล้วก็ป้องกันโรคไขมันพอกตับชนิดที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์หรือที่เราเรียกว่า NAFLD Non-Alcoholic Fatty Liver Disease ได้
อืม ภาวะนี้คนเป็นกันเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ แล้วภาวะนี้สำคัญนะครับ เพราะถ้าเราปล่อยไว้นานๆ ไม่ได้ดูแลเนี่ย มันอาจจะลุกลามไปเป็นตับอักเสบ ตับแข็ง หรือว่าตับวายได้เลยในระยะยาว
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ แต่ก็เช่นเดียวกันกับเรื่องสมองเลยครับ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยระบุว่าอันนี้ยังเป็นการศึกษาในระยะเริ่มต้นอยู่ ยังต้องการผลวิจัยที่มันขนาดใหญ่ แล้วก็มีคุณภาพดีๆ มายืนยันประสิทธิภาพในการป้องกันหรือว่ารักษาโรคตับจากเลซิติน ให้มันชัดเจนกว่านี้ ก่อนที่เราจะสามารถแนะนำได้อย่างเต็มที่นะครับ
ขอบคุณที่ช่วยเน้นย้ำเรื่องความชัดเจนของข้อมูลนะคะ ดีเลยค่ะ ทีนี้นอกจาก 3 เรื่องหลักๆ ที่เราคุยกันไป คือหัวใจ สมอง แล้วก็ตับเนี่ย ในเอกสารยังพูดถึงประโยชน์ด้านอื่น ๆ ของเลซิตินอีกไหมคะ
มีการกล่าวถึงประโยชน์ด้านอื่น ๆ อีกหลายอย่างเหมือนกันครับ แต่ว่าส่วนใหญ่อาจจะยังต้องการข้อมูลสนับสนุนเพิ่มเติม หรืออาจจะเป็นผลทางอ้อมมากกว่านะครับ เช่น อย่างแรกเลยคือช่วยดูดซึมวิตามินที่ละลายในไขมัน
อ๋อ พวก ADEK
ใช่ครับ ด้วยคุณสมบัติที่มันเป็นไขมันเหมือนกันเนี่ย เลซิตินก็เลยช่วยให้ร่างกายดูดซึมวิตามิน A D E แล้วก็ K ได้ดีขึ้น แล้วก็มีเรื่องสุขภาพทางเดินอาหารครับ มีแนวคิดว่าอาจจะช่วยปกป้องเยื่อบุลำไส้ ช่วยลดการอักเสบ เพราะว่ามันเป็นส่วนประกอบของเมือกที่เคลือบลำไส้เราอยู่
ค่ะ
เรื่องบำรุงผิว อันนี้เราอาจจะเคยเห็นเป็นส่วนผสมในครีมบำรุงผิวกันอยู่บ้าง เพราะมันช่วยให้ความชุ่มชื้นได้ แล้วก็มีข้อมูลว่าอาจจะช่วยป้องกันท่อน้ำนมอุดตันในสตรีให้นมบุตร อันนี้มีข้อมูลแนะนำขนาดด้วยนะประมาณ 1,600 มิลลิกรัมต่อวัน
อืม
แต่ก็ย้ำนะครับว่ากลุ่มนี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนเสมอไม่ว่าจะกินอะไรก็ตาม
ค่ะ สำคัญมาก
สุดท้ายมีเรื่องระบบภูมิคุ้มกันนิดหน่อยครับ มีการศึกษาในสัตว์ทดลองว่าอาจจะช่วยเรื่องการสมานแผล แต่ว่ายังไม่มีข้อมูลในคนนะครับ โดยรวมๆแล้วก็เป็นประโยชน์เสริมที่น่าสนใจครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่เด่นชัดเท่าเรื่องคอเลสเตอรอลเท่าไหร่
ฟังดูหลากหลายดีเหมือนกันนะคะ คราวนี้มาถึงประเด็นเรื่องการบริโภคกันบ้างค่ะ เรารู้แล้วว่ามีในไข่แดง ในถั่วเหลือง แต่มีจุดที่น่าสนใจในเอกสารบอกว่าเลซิตินเนี่ยมันไม่ค่อยทนความร้อนเท่าไหร่หรอคะ การที่เราเอาไปต้มผัดแกงทอดเนี่ยอาจจะทำให้ปริมาณมันลดลงไปได้
ใช่ครับ อันนั้นเป็นข้อจำกัดอย่างหนึ่งเลย คือความร้อนจากการปรุงอาหารเนี่ย มันสามารถไปสลายโครงสร้างของเลซิตินได้ทำให้ปริมาณที่เราได้รับจริง ๆ จากอาหารที่ปรุงสุกแล้วเนี่ย อาจจะน้อยกว่าปริมาณที่มีอยู่ในวัตถุดิบๆก็ได้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลซิติน กลายเป็นทางเลือกขึ้นมาสำหรับคนที่อาจจะต้องการมั่นใจว่าจะได้รับในปริมาณที่ต้องการ หรือว่ามีภาวะที่ร่างกายต้องการมากขึ้นเป็นพิเศษนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ในข้อมูลที่เรามีก็มีตัวอย่างผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเลซิติน แบบเคี้ยวด้วยนะคะ ที่เขาสกัดจากถั่วเหลือง แล้วก็มีการเสริมวิตามิน E เข้าไปด้วย แต่งกลิ่นรสให้อร่อยทานง่าย เหตุผลที่เขาทำเป็นแบบเคี้ยวก็น่าสนใจดีค่ะ เพราะเขาบอกว่าถ้าจะอัดสารสำคัญปริมาณสูงๆลงไปในเม็ดเดียวเนี่ย เม็ดมันจะใหญ่มากจนกลืนลำบาก
ใช่ครับ เม็ดใหญ่ ๆ นี่กลืนยากจริง
ค่ะ แบบเคี้ยวก็เลยแก้ปัญหานี้ไป เขาก็แนะนำให้เคี้ยวพร้อมอาหาร โดยเฉพาะมื้อที่มีไขมันเพื่อช่วยการดูดซึมได้ดีขึ้น
การเสริมวิตามินอ e เข้ามาด้วยนี่ ก็ถือว่าสมเหตุสมผลดีนะครับ เพราะว่าวิตามินอ e เองก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่ทำงานส่งเสริมกันได้ดีกับเลซิตินอยู่แล้ว ช่วยปกป้องเซลล์ รวมถึงเซลล์ของหลอดเลือดเราด้วย ช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่น และก็อาจจะช่วยลดการเกิดลิ่มเลือดได้ด้วยครับ ถือการเสริมฤทธิ์กันเพื่อดูแลสุขภาพโดยรวม
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมคะสำหรับการบริโภคเลซิติน ไม่ว่าจะจากอาหารหรือว่าจากอาหารเสริมก็ตาม
ข้อควรระวังหลักๆ เลยก็คือเรื่องปริมาณครับ ไม่ควรบริโภคมากเกินไป เพราะอาจจะทำให้เกิดอาการไม่พึงประสงค์ได้ เช่น ปวดหัว คลื่นไส้ ท้องเสีย หรือว่าปวดท้อง
อืม ค่ะ
อีกประเด็นที่สำคัญมากๆ เลยคือเรื่องการแพ้ครับ คนที่แพ้ถั่วเหลือง หรือว่าแพ้ไข่ ต้องตรวจสอบแหล่งที่มาของผลิตภัณฑ์เลซิตินให้ดีก่อนเสมอนะครับ ว่าทำมาจากอะไร
อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ และที่สำคัญที่สุดเลย ไม่ว่าจะกินเพื่ออะไรก็ตาม หากต้องการกินเลซิตินเสริม โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าหวังผลทางสุขภาพ อย่างเรื่องการลดคอเลสเตอรอล หรือถ้าเป็นกลุ่มที่มีภาวะพิเศษ เช่นกำลังตั้งท้องให้นมบุตรอยู่ หรือว่ามีโรคประจำตัว ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรก่อนเสมอครับ
ต้องปรึกษาก่อนเสมอ
ใช่ครับ เพื่อประเมินความจำเป็น ความเหมาะสม และก็ปริมาณที่ปลอดภัยสำหรับแต่ละคนจริง ๆ ครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจกินเอง โดยเฉพาะในปริมาณสูง ๆ นะครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ สรุปจากการที่เราเจาะลึกข้อมูลกันวันนี้ เลซิตินก็เป็นสารอาหารที่มีบทบาทสำคัญจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่ระดับโครงสร้างเซลล์เลย การเป็นผู้จัดการไขมัน ช่วยควบคุมคอเลสเตอรอล การเป็นวัตถุดิบสร้างสารสื่อประสาทในสมอง แล้วก็อาจจะมีส่วนช่วยเรื่องไขมันพอกตับด้วย แม้ว่าบางประเด็นอาจจะยังต้องการข้อมูลเพิ่มเติมอยู่บ้าง
ใช่ครับ เราก็ได้จากอาหารอย่างไข่แดง ถั่วเหลือง แต่ความร้อนก็อาจจะลดทอนปริมาณลงไปได้เหมือนกัน อาหารเสริมก็เลยเป็นทางเลือกหนึ่ง แต่ก็ต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะ ระวังเรื่องแพ้ แล้วก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญเมื่อจำเป็น โดยเฉพาะเมื่อเรามีเป้าหมายทางสุขภาพที่ชัดเจนครับ
การพูดคุยของเราในวันนี้นะคะ ก็น่าจะช่วยให้เห็นภาพรวม แล้วก็สกัดข้อมูลสำคัญสำคัญเกี่ยวกับเลซิตินได้ชัดเจนมากขึ้นพอสมควรเลยค่ะ
ครับ มีมุมหนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ ชวนให้คิดต่อ คือเรื่องความสมดุลนะครับ ระหว่างการที่เราพยายามจะให้ได้สารอาหารจากธรรมชาติ ซึ่งบางทีมันอาจจะไม่พอ หรือมันสูญเสียไปบ้าง กับการที่เราจะหันไปพึ่งอาหารเสริม คำถามที่น่าคิดคือ เราจะรู้ได้ยังไงว่า เมื่อไหร่ที่ร่างกายเราต้องการการเสริมจริง ๆ หรือว่าแค่ไหนคือเพียงพอแล้วจากอาหารปกติที่เรากินในแต่ละวัน
นั่นสิคะ
ในยุคที่ข้อมูลสุขภาพมันท่วมท้นไปหมดแบบเนี้ย การหาจุดสมดุลที่มันเหมาะสมกับตัวเราเองจริง ๆ เนี่ย ผมว่าเป็นเรื่องที่ท้าทาย แล้วก็น่าขบคิดต่อไม่น้อยเลยนะครับ